ขณะนี้ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมแรงบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ และอ่าวไทย ตลอดจนมีการระบายน้ำจากเขื่อนลงแม่น้ำสายหลัก และลำน้ำสาขา ซึ่งส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง และน้ำท่วมขัง สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ขอให้ติดตามสภาพอากาศ และข้อมูลข่าวสารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยที่อาจเกิดขึ้นได้
คุณแม่คะ จากข่าวในทีวี บ้านเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม เราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ไม่ต้องกังวลไปจ้า หากเราเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วม เราก็จะสามารถใช้ชีวิตในช่วงน้ำท่วมอย่างปลอดภัยได้จ้า
แล้วจะเตรียมตัวยังไงได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะจ๊ะ เราต้องติดตามสถานการณ์ข่าวสารทางทีวี หรือมือถือ หากเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ควรยกของขึ้นที่สูงให้พ้นจากระดับน้ำ นำกระสอบทรายอุดปิดทางน้ำที่จะเข้าบ้าน เตรียมสิ่งของที่จำเป็น เช่น น้ำดื่ม ยารักษาโรค พกติดตัวไปด้วย และที่สำคัญเราต้องรู้จักเส้นทางอพยพไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยด้วยนะอ้ออีกอย่างที่เราจะลืมไม่ได้เลย คือเบอร์โทรฉุกเฉินหรือสายด่วน ไม่ว่าจะเป็น 1669 บริการแพทย์ฉุกเฉิน หรือ 1784 ปภ.รับแจ้งเหตุ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมกันเถอะค่ะคุณแม่
เตรียมตัวให้พร้อม รับมือน้ำท่วมอย่างปลอดภัย
ด้วยความห่วงใยและใส่ใจจากกรมอนามัย และเทศบาลตำบลกุดจิก เหตุด่วนฉุกเฉิน โทร 044-369-111 ตลอด 24 ชั่วโมง เทศบาลตำบลกุดจิก ห่วงใยรับใช้ประชาชน